โอเค สวัสดีเพื่อนๆนะครับ พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ ก็สวัสดีนะครับ Subscribe ทุกคนนะครับ วันนี้สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ 5,000 Subscribe นะครับ ซึ่งเดี๋ยวมีรางวัลมาแจกนะครับ ก็คือ ID นี้นะ ต้องขอขอบคุณนะครับ น้องเขตด้วยนะครับ ที่สนับสนุนนะครับ เป็นผู้สนับสนุนสำหรับการแจกรางวัลในครั้งนี้นะครับ ก็โอเคนะสำหรับ ID นี้นะครับ ID ของน้องเขต เราจะมาดูครับว่าสิ่งที่น้องๆจะได้ไปใน ID นี้คืออะไรนะครับนะตัวแรกครับ ID นี้จะมีโรโด R9 นะครับนะยืนสิงสถิตเป็นกองหน้าฟันเหยินอยู่นะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าน้องๆที่อยากได้เดี๋ยวมาร่วมกิจกรรมกันนะครับส่วนคำถามที่น้องเขตตั้งมาจะเป็นอะไรเดี๋ยวเราค่อยไปชมกันท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวต้นคลิปมาดูก่อนนะครับมีโรนัลโดนะครับสำหรับ ID นี้นะฮะมีเงิน 7M นะครับแล้วก็มีไอเทมนะขออภัยครับกดผิดมีการซื้อขายปะไม่มีนะครับโอเคไอเทมนะฮะมีการ์ด2ใบนะครับแล้วก็มีเงินอีก 100,000 นะครับประมาณนี้นะสำหรับไอเทมครับแล้วก็จะมีทางด้าน ตัวพวกนี้อีกนะครับก็คือปาซินี่นะครับอะไรพวกเนี้ยนะโคลอฟนะฮะประมาณนี้ครับสำหรับนักเตะนะครับก็มีประมาณนี้ครับหลักๆก็คือ R9 ซึ่งราคาประมาณ 60M นะครับน้องๆที่อยากได้นะครับสำหรับรางวัล ID นี้นะครับกิจกรรมนะครับครบรอบ 5,000 Subscribe นะครับเป็นกิจกรรมขอบคุณนะครับ sub ทุกคนนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าคนที่กดกระดิ่งแจ้งเตือนอาจจะเห็นเร็วกว่านะครับซึ่งผมมีระยะเวลากิจกรรมให้นะครับตั้งแต่หน้าเวลาที่คลิปลงนะครับจนถึง 2 ทุ่มตรงของวันนี้นะครับ 2 ทุ่มตรงของวันนี้เราจะให้น้องเขตนะครับเข้ามาประกาศรายชื่อผู้โชคดีนะครับแล้วผมจะไปแจ้งในเพจอีกทีไม่น่าจะเกิน 2 ทุ่ม 15 หรือ 2 ทุ่มครึ่งนะไม่น่าจะเกินนะแจ้งในเพจนะแต่ว่า 2 ทุ่มเราจะตัดนะครับกิจกรรมกันนะครับซึ่งโอเคเอางี้ผมจะบอกก่อนนะครับว่าวิธีการแสดงความคิดเห็นนะครับของ คลิปนี้นะฮะของคลิปนี้มันจะต่างจากคลิปที่แล้วนะครับคลิปนี้กิจกรรมก็คือว่าเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาเห็นคลิปนี้แล้วอยากที่จะได้รางวัลนะครับอยากที่จะได้รางวัลนะให้พิมพ์มานะครับว่าคิดเห็นยังไงสามารถดูเสร็จแล้วพิมพ์ได้เลยนะครับไม่ต้องรอให้ถึง2ทุ่มนะดูเสร็จแล้วพิมพ์ได้เลยคือบอกว่าทำไมนะครับเพื่อนๆน้องๆนะฮะถึงอยากจะได้ ID นี้ไปนะครับนะทำไมถึงอยากได้นะครับเพราะอะไรถึงจะอยากที่จะได้ ID นี้นะครับสามารถพิมพ์ได้เลยนะครับเพื่อนๆแต่ละคนสามารถคอมเมนต์ณเวลานี้ได้เลยแล้วไม่ต้องรอผมปักหมุดนะแล้วมันจะตัดรางวัลตอน2ทุ่มนะครับน้องเขตจะเป็นคนมาอ่านนะครับนะเจ้าของ ID จะเป็นคนมาอ่านแล้วก็จะเป็นคนตัดสินใจนะครับว่าชอบคอมเมนต์ของใครนะครับมากที่สุดนะครับก็จะให้ ID นี้ไปเลยนะครับเพื่อนๆคนที่ตอบถูกนะครับผมจะแคปนะครับชื่อคนที่ได้รางวัลนะไปโพสต์นะครับหน้าเพจนะครับเพื่อนๆสามารถเข้าไปเช็คได้พอเห็นว่าเป็นตัวเองนะครับสามารถทักแชทนะครับทักแชทเข้ามาในแฟนเพจนะแล้วก็ส่งหลักฐานตัวยืนยันตัวตนมาว่าคือคุณคือคนคนนั้นนะครับใน YouTube คนนั้นนะส่งเข้ามานะครับแล้วผมจะส่ง ID ให้นะครับถ้าโอเคนะครับพิมพ์กลับมาว่าโอเคแล้วรับ ID ไปได้เลยนะครับโอเคตามนี้นะครับสำหรับ ID นี้ขอย้ำอีกครั้งนะครับขอบคุณ 5,000 ซับนะครับแล้วก็ขอบคุณน้องเขตนะครับที่เป็นผู้สนับสนุน ID เข้ามานะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือขอย้ำนะครับว่าพิมพ์มานะครับว่าเพราะอะไรนะครับคุณถึงอยากได้ ID นี้นะครับทำไมถึงอยากที่จะได้ ID นี้ไปนะครับตามนี้นะง่ายๆนะครับพิมพ์มาเลยนะครับของใครโดนใจเจ้าของ ID ที่สุดรับไปเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณอีกครั้งนะครับทุกคนที่คอยติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะไม่ต้องรีบพิมพ์นะครับเพราะว่าสามารถเอื้อระเหยได้จนกว่าจะถึง2ทุ่มได้เลยนะครับนะคิดมาให้ดีแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะฮะขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยติดตามนะครับถึงเราจะมีกันไม่เยอะนะครับแต่เราก็ค่อยๆนะครับเราไม่หยุดนิ่งนะเราไปทีละนิดก็ได้นะยิ่งดีอย่างน้อยก็ยังดีนะ 5,000 แล้วก็ดีนะขอบคุณทุกคนนะครับ3เดือนนะที่ผ่านมานะครับขอบคุณทุกคนจริงนะครับที่คอยกดติดตามนะครับคอยกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็คอยอัปเดตข่าวสารกันในคอมเมนต์นะครับแล้วก็คอยคอมเมนต์ติชมนะครับแล้วก็อยู่ด้วยกันนะครับคอยอัปเดตเรื่องราวต่างๆนะครับมีการร่วมนะครับแสดงร่วมกิจกรรมกันมาเรื่อยๆนะขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยคอมเมนต์นะครับเพื่อนๆคนไหนที่ดูคลิปแล้วชอบนะครับสามารถคอมเมนต์นะครับพูดคุยกันได้ตลอดนะครับในคอมเมนต์นะถ้าเป็นคอมเมนต์ดีๆเราสามารถคุยกันได้ยาวๆเลยนะครับแต่ถ้าคอมเมนต์ด่าก็ว่ากันอีกทีนะครับ <laughs> โอเคนะสำหรับคลิปนี้ก็ตามนี้นะครับยาวนิดนึงแต่ว่าก็ขอบคุณนะครับขอบคุณแค่อยากจะบอกว่าขอบคุณเท่านั้นเองนะขอบคุณเจ้าของ ID ด้วยนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ครับขอลาเพียงเท่านี้ผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย2ทุ่มนะเจอกันนะครับ2ทุ่มน้องเขตจะมาอ่านนะครับเอาว่าตามนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วฮะ